ฉะกันสนั่นร่วมงานครั้งเดียวมองหน้าไม่ติด ขนกันมาทั้งวงการ 5 นางเอกเกาเหลา แสดงละครด้วยกันพาเปรี้ยงทั้งประเทศ หมางใจขั้นไม่ขอร่วมช่องเรื่องความคิดเห็นไม่ตรงกันมักเกิดขึ้นได้กับทุกคน เรื่องบางเรื่องต่างคนต่างมุม ไม่เว้นแม้แต่เหล่าดาราคนดังในวงการบันเทิงที่บางครั้งก็เกิดประเด็นระหว่างพี่น้องเพื่อนพ้องร่วมวงการด้วยกัน บางกรณีเป็นแค่เรื่องยุแยงเรื่องไม่จริง แต่บางกรณีเป็นเรื่องจริงมีมูลถึงขนาดมองหน้ากันไม่ติด ประเด็นเกาเหลากลายเป็นข่าวดาราที่ขายได้เป็นอย่างดีใช่ว่าดาราทุกคนจำเป็นต้องมีคู่กรณี หรือใช่ว่าดาราทุกคนหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น เพื่อเป็นสร้างข่าวสร้างกระแสให้ตัวเอง แต่เพราะชื่อเสียงและความสนใจในตัวดาราแต่ละคนไม่เท่ากัน มีเพียงดาราไม่กี่คนที่ตกเป็นข่าวเกาเหลาอยู่บ่อยครั้ง เริ่มที่คนแรก ตั๊ก บงกช ดาราสาวม่านตรงไปตรงมาอีกคนในวงการบันเทิง ตั๊ก บงกชมักตกเป็นคู่กรณีขัดแย้งกับคนในวงการอยู่บ่อยๆ ประเด็นเกาเหลากับผู้กำกับพจน์ อานนท์กับความแซ่บที่ถึงคราวขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวเมื่อปี 2549 หลังจากทั้งคู่ร่วมงานในภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ซึ่งทัศนคติดูไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ทำให้เกิดศึกน้ำลายรายวัน นอกจากนี้สาวตั๊กยังมีคู่กรณีคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นญาญ่าญิ๋ง รฐาเพื่อนนักแสดงในหนังเรื่องจันดารา ซึ่งมีข่าวว่าเกิดปัญหาน้อยอกน้อยใจกันเพราะเรื่องบทที่น้อยกว่า แต่คู่นี้ก็สรุปเคลียร์ผ่านไปได้ คนที่2 ขวัญ อุษามณี นางเอกสาวเบอร์ต้นๆของช่อง7สี แม้จะมีผลงานละครเรื่อยๆ ไม่เปรี้ยงปร้าง แต่ก็มักมีข่าวเช้าเรื่องเมาส์ในกองละครอยู่ประจำ จนได้ฉายาว่านางเอกไร้เพื่อน ประเด็นเกาเหลาแซ่บๆ ขึ้นหน้าหนึ่ง ถ้าจำกันได้คงเป็นกรณีกับปูมัณฑนา ดารารุ่นพี่ที่มีแฉพฤติกรรมเลวไหลถึงขั้นจะแจ้งความ ซึ่งทั้งสองได้ร่วมผลงานกันในละครเรื่องนั้นเป็นเรื่องสุดท้ายนั่นเอง คนที่3 ปุกลุกฝนทิพย์ถือเป็นนางเอกรุ่นใหม่ที่ถึงแม้จะมาใหม่แต่มีดีกรีความแรงแซงโค้งใครอื่น ปุกลุกฝนทิพย์นางงามสาวสุดมั่นที่มีเรื่องเล่าขานตั้งแต่สมัยประกวดนางงาม หนึ่งสาวที่มีคู่กรณีในวงการเยอะในเวลาอันรวดเร็ว เริ่มต้นจากประเด็นสุดแซ่บกับนางงามรุ่นพี่ไข่มุกชุติมาที่เห็นว่าเลิฟกันดีตอนเทรนน้องไปประกวดเมืองนอก แต่มีประเด็นแบ่งชนชั้นในโลกนางงามจนทำให้นางงามรุ่นพี่ออกอาการเสียความรู้สึก คนที่4 พลอยเชอร์มาน แค่ได้ยินชื่อพลอยเชอร์มาน คู่กรณีก็เรียงหน้าเข้ามาเป็นแถวๆ เพราะเป็นนางเอกข้ามช่องเข้ามาแย่งงานโดยเฉพาะ เช่นเดียวกับจุ๋ยวรัทยาที่มาว่าไม่ค่อยโอเคกับสาวพลอยระหว่างร่วมงานกันในละครดังสามีตีตรา ส่วนกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ก็เอี่ยวประเด็นเกาเหลาไม่ค่อยชอบใจนัก ที่หลังเลิกรากับแฟนหนุ่มหล่อมาริโอเมาเลอร์และคนสุดท้ายอั้มพัชราภาฮอตถึงระดับซุปตาคู่กรณีก็ต้องเยอะเป็นพิเศษอั้มพัชราภาที่มักจะมีข่าวยุแยงให้ไปทะเลาะกับคนนั้นคนนี้อยู่บ่อยๆแต่นางเอกเบอร์หนึ่งคนนี้ก็ยังวางตัวดีอยู่เสมอแม้จะเคยมีคู่กรณีทั้งจริงและไม่จริงบ้างอย่างชมพู่อารยาที่ย้ายข้ามช่องมาแล้วก็ไม่วายถูกจับประเด็นให้มีปัญหากันเรียกว่าแต่ละคู่นั้นแซ่บสนั่นวงการจริงๆค่ะ